ไง
อืม
ตักมาให้แกเลยจะได้นี่ ลูกไนท์ร้านมา
Very nice.
เย้
Yeah.
อร่อยใหญ่เลยนะโหกินหลายจานแล้วนะพี่สาย
อืมหนาวได้มือนี่จอยหนาวหนาวหนาว
สวัสดีจ้าถึงบ้านพี่สายแล้วหนูนเจ
เจสวัสดีค่ะ
เจกำลังเตรียมตัวจะทำอาหาร
เออเรียบร้อยหมดแล้วล่ะเดี๋ยวจะอันนั้น
นี่ จอยเอานี่มาให้ให้แกเปิดดิของขวัญเนี่ย
ของขวัญเนอะ
ของขวัญ ขับรถผ่าน
ผัก ผักที่ชื่นชอบ
<laughs> มาถุงขยะมา
อ้า มาหอมมาหลายมาหอมมาดีเถอะจอย
โอ้โหพี่ห่อมานะมันอันนั้นอันนั้น มันแบบถุงขยะแต่ไม่ได้ใช้นะ
เออ ห่อมาดีมากเลยคุณ
มันถุงมันมัน
โอ้พอดีเลยเรามาใส่อินอัน
ก็เลย
ในหม้อต้มด้วย
เออขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
แล้วก็ผักอะไรที่เจ้าชอบอยู่ในนั้นน่ะ
หอม
อืม
ผักอะไรให้จอย
ผักแพ้ว
ผักแพรวบ้านอยู่บ้านเขาได้กินแบบผักแพรวจอยเอ้ย
เออ แบ่งแล้วทีนี้ก็เอาใส่เอาใส่แค่น้ำไว้ก็ได้ใส่กระถางนะพี่ใหญ่ๆให้มันออกรากก็พี่ได้เก็บกินในบ้าน
เออ อันอันอยู่ข้างนอกก็มีอยู่
อันนี้ พี่สายเขาทำน้ำซุป
โอ้สะระแหน่ก็มีจอย
ก็เอาสแหน่มาให้ด้วย
เออวันนี้เดี๋ยวจะกินแอมจะเอาผักเอาปลานิลออกมากินแปะซะ
เอาออกมาหรอกมันเยอะเกินไปแล้ว
นั่นวะ
อืม
กินแต่เนื้อย่างเนื้อย่างเยอะทำเยอะมากแล้วนี่อ่ะ
จอย เออ ของชิมยังชิมยัง
ของชอบ ของชอบยัง
ลองชิมสิมันไม่เหมือนเมื่อคราวแรกนะ
นั่นบ่
ไม่เหมือนเพราะไว้ไว้นานเกินไป
หมายถึงว่ามันอะไรหมายถึงมันดีขึ้นหรือไม่ดี
อืมมันหวานขึ้น
เรา แช่น้ำอันนั้นบดจอยมันก็เลยนี่
อืม
ตอนแรกมันเปรี้ยวมันวะ
เปรี้ยวมันยังมันยังเป็นไม่ดีมั้ง
อืม โอ้ย
แกะได้ไหมน่ะ
แกบ่ได้ จะได้กินบ่นี่
เนี่ยจ้ะก็ถึงบ้านพี่สายแล้วเนาะ กำลังทำชาให้ย่าอยู่จ้ะนะทำชาให้ย่าพี่สายก็กำลังทำน้ำซุปเดี๋ยวน้องจอยเล็กก็มาจ้ะจอยก็เอาผักมาให้แกเนี่ยจ้ะเนี่ย เอามาเห็นแกชอบเพื่อนๆแกกินลุงกินลาบกินไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่เนี่ย แกให้แกทำกินจ้ะ เอาไอ้ เขาเรียกพุทราอะไรกูดเบอรี่ดองเนี่ยเพื่อนๆอ่ะ อยากกินเลย หอม ดมยาย
อืม อืมหอม หอมหอมหอม
มันมีไอ้ใบโหระพาอยู่ตรงนี้ด้วยนะนิดนึงอ่ะยาย จอยเอาเอาโหระพา
โหระพาก็มีบ่
มี
โอ้ยหอมมันผักอันนี้หอมผักแพรวพี่น้องเลย
จอยไม่ได้เก็บเอาไว้นะเพื่อนๆกรอบไหม
อืม
อันนี้ไว้เผื่อแกงเขียววงเขียวหวาน
อืมแซ่บ อืมขอบคุณมากจอยอืม
หอม
หอม
จอยไม่ได้แช่น้ำมันจอยเก็บเมื่อวานเนี่ย ไม่มีผักไม่มีแต่ผักชีเพื่อน นี่พี่ทรายกินแล้วตัวเขียว
กินแล้วหยุดบ่ได้ได้บัดกินแล้วหยุดไม่ได้
มันหวานกว่าเดิมไหม
อืม
ย่าก็กินไม่ใช่เหรอตอนนั้นอ่ะ นี่เพื่อนๆเอาดอกไม้นี่ congratulation ในการขับรถผ่านซอยดอกไม้ โมโม
Congratulation ดอกไม้ช่อดอกไม้ที่กินได้ก็ดีแล้วจอยเลย
เฟรมเลยเนี่ยเพื่อเพื่อไอ้จอยจะแบ่งไปก็ให้ให้จอยแบ่งไปด้วยจอยมีเปล่า
อืมอืม นางมีอยู่มั้งไม่รู้คือกัน
มีก็มีมีไอ้นี่ไงมีมีถังไหมเดี๋ยวจอยเอาถังมาใส่
มีอยู่
อยู่ข้างนอกอ่ะ หรืออยู่ไหน
เดี๋ยวพี่ทำอันนี้ให้ย่าก่อน
เออหาไม่เจอเลย สีขาวขาวสีขาวขาวออกนะขาวตรงไหนแล้วเนี่ย
มันยังไม่ง่ายนี้ ทุกเทื่อพี่เอาใส่ดอกไม้ให้ย่าย่ามดอกย่ามย่าซื้อดอกไม้มา
อาจจะอยู่ข้างนอกก็ได้ เกือบเอาน้ำร้อนแช่ผักละสวยไหมล่ะเนี่ย จอยเกือบเอาน้ำร้อนแช่ผักพี่เลย แล้วทีนี้ก็ ปล่อยมันอยู่ในในคุถังอย่างนี้แล้วพี่เดี๋ยวมันก็ออกรากก็พี่ก็ได้เก็บกินในในคุถังนี่นะ
อืมอืม
อืมหอม เมนู
ติดกินไปเรื่อยๆนะ
เออแล้วเมนูอะไรที่พี่ชอบกินกับผักไอเนี่ย เนี่ยเพื่อน
กินเดี๋ยวเมิดกินเมี่ยง
มาละเสียงยามาละ
เออยาย
ยาเสียงยาเพื่อน
โอ้โหยามา
เสียงย่ามาเสียงย่าจ้ะ เสียงคุณย่า ไม่ใช่แม่ย่าจอยนะไม่ย่าแม่ย่าพี่ทรายจ้ะเสียงย่า อืม เสียงย่าย่า นี่ โอ้ผักเป็นสวนเห็นไหมทีเนี้ยกิน
เออ
ก็เขียวไปเลย
กินจนโตเขียวจอยนั่งเลยมา บอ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 บเอาอืม มาเลยมาเลย
โอ้นั่นเห็นไหมนะจ้าเอกกันด้วยเพื่อนๆจ้ะ
อืมจ้าจ้า โอเค
แล้วจอยก็จะเอาไปตั้งไว้ในห้อง ไว้ห้องห้องซันรูมเนี่ย แล้วย่าจะมองเห็นเหรอนะ
เห็น
คือ ไม่เปิดไฟเนี่ยนะ
เออเขามาจังสั่น
ใส่ในตู้เย็น
มาโรแมนติกสลัวสลัว
ถ้าเอาไว้ข้างนอกมันจะเหี่ยว
อืม
แล้วเขามีน้ำใจอืม
ดีแล้วเข้าตู้เย็น
ยังมีกลิ่นหอมผักแพรวเพื่อน
เนาะ
พี่พี่สายก็ทำน้ำซุปน้ำซุปกำลังแช่วุ้นเส้นอยู่จ้ะนี่ วุ้นเส้นนี่ วุ้นเส้นนะเพื่อน
เอานี่จอยเข้าล่างพักใส่จอย <laughs> ล่างพักก็เลย
ล้างผักล้างผัก
ทำว่ากันเองบ่ใส่ได้นี่
<laughs> ไม่เป็นไรยาย ไม่ใช้ก็ยังล้างเลยอะฮะ
เออเนาะ
เออไม่ใช้ก็ยังล้างเลยอะแล้วภาษาอะไร น้ำเพื่อนนะ มันได้เสร็จไม่ใช่อะไรหรอกเสียงอะไรอะไปแกะอะไรเสียงดังโอ้ตกใจหมดเลยพี่เนี่ยฮะ ให้จอยให้จอยซอยเลยเนาะขนาดนี้ขนาดนี้
จอยเลยนี่เราก็เอาใส่นี้เลยจอย
ขนาดนี้พอไหม
เออเข้าเธอกินน่ะแต่ว่าถ้าอย่าทำใหญ่มาก
อย่า
คุณย่าอ้าปากกว้างมาเลยคือเรา
<laughs> ก็นี่แหละถึงถาม
พวกเรานี่โอเคนะ
เออ ว่าเขาใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ถั่วงอก
ยามากินถั่วงอกจอย
ใช่ไหม
อืม
แกกินแบบดิบเหรอ
เพิ่นกินแล้วบ่อันยามเฮาต้มเพิ่นว่าอะไรนี่เพิ่นว่าแซ่บจังก็เลยว่า
ไม่เคย
แซ่บจังว่าซั่นพี่ว่า bean sprout ว่าซั่นโอ้แซ่บเนาะแล้วว่า
แซ่บจัง
เออแซ่บจัง
แซ่บอย่างนี้
<laughs> อย่าว่าแซ่บ
พี่สายอะ อย่ามาแซ่บจังอะ อร่อยอะจ้ะแซ่บแล้ว
เอออร่อย
อืม แล้วแล้วทีนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นะพี่นะแล้ว พี่ไม่เคยผัดให้แกกินใช่ไหม
บ่พี่สิลองผัดอยู่ผัดแซ่บเออ
ผัดกรอบๆเออผัดกรอบๆอ่ะเออผัดใส่ไข่ก็ได้ใส่เต้าหู้เห็นไหมเต้าหู้ในในห้างอ่ะ
อืม อืม
อืมผัดให้แกกิน
เธอเอาซีฟู้ดไหมจอย
ก็แล้วแต่พี่แล้ว
ว่าเอามาต้มเลยสินะแต่พี่ต้องเอาออกจากช่องฟรีซก่อน
เอามาก็ได้
เอาแบบมันเอาลงตุ่มเลยเนาะหมายถึงว่า
เอามาต้มเออเอาง่ายๆจะมานั่งพิถีพิถัน
แต่ว่าอัน เขาต้องต้มแยกเพราะว่ายาเราบ่มักซีฟู้ดนั่น
ก็ก็ไม่เป็นไรไง
มันมีสองมันมีสองช่องอยู่เขาก็เอาซีฟู้ดลงช่องหนึ่งนี่มันแช่แข็งไงเธอ
จ้ะ ไม่งั้นเราก็ต้มใส่หม้อเลย นึกภาพออกไหมหม้อแบบอย่างนั้นอ่ะคือไม่ให้รวมกับของย่าเพราะย่าเพราะแล้วกลิ่นคาวแกจะไม่กินอีกอะ
อืม อ๋อมันมีสองช่องอยู่หมอน่ะเขาก็ลงข้างข้างหนึ่งเอา
แล้วแต่เอาที่
ข้างเอาเอาออกมาไว้
เอาที่แบบยายสะดวกอ่ะ
อืม
เนี่ยจะวันสำคัญก็จะมาได้ได้มาเจอกันจ้ะ เจ๊ขับรถผ่าน
ว่าว่ามันงานแต่งงานนี่ว่าสำคัญเลย
อันนี้สำคัญนะเพื่อนๆสำคัญใครไม่สำคัญก็คือสำคัญที่สุดแล้วแหละ
เออเรียน
ยกภูเขาออกจากอกขนาดเนี้ย
เออแบบโล่งแล้วเออ
เออรอวันนี้มันนานเครียดกับหัวงอกทั้งหัวเนาะ
อืม เออจน จนหัวสิงอกหมดหัวแล้ว
เออจอยนี่หัวงอกแล้วเพื่อนๆงอกกับพี่ไซจอยย้อมแล้วเนี่ย
หมดแล้วก็มีแต่นี่แหละ
เอาไม่หั่นไม่หั่นเลยระยะเวล ดูนะ เสร็จเลยอะไรหล่นก็เก็บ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 นี้แหละ จอยมาแล้วยังไง
กำลังเดินมา
อ๋อ ย่าก็จะจะจะนั่งรถไปส่งจอยด้วยเพื่อนๆ
เออตอนแรกว่าจะสิไปส่งจอยเพนว่าฉันไปด้วยเพิ่นมาจอยแสดงว่าอยากไปกับเธอ
ย่าอยากมากับจอยเพื่อน
ไปด้วยเพิ่นมาเด้
เออจะไปอยากไปเห็นบ้านจอยไง
สงสัยแบบเพิ่นบ่เคยไปฟังทางเออเพิ่นว่าอยู่หมู่บ้านว่าฉันไม่ค่อยได้ไปทักนาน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 แล้วว่าสันจอย
เออพาพา ย่าขับรถวนสักสองสองสามรอบเพื่อนนะ
อืม
อืม
นานแล้วที่เขาไม่ได้ไปทัด
ดีแล้วนะพี่ขับรถเป็นอย่างเงี้ยพาย่าไปนู่นไปนั่นไปนี่ได้อะ
อืม
เหมือนที่ว่าจอยบอกว่าชวนไปไปฟาร์มสตรอเบอรี่อ่ะเอาย่าไปด้วยแกไปอยู่ให้แกอยากจะเดินก็ให้แกเดินเช้าๆตามสไตล์ของแกอ่ะพี่
อืม
เนาะ เนาะเอาย่าจอยไปด้วยแล้วสองคนเดินจูงกันซะ <laughs> ย่าจอยฮะย่าจอยก็จะดูแล
เอ้ยย่าจอยดูแลย่าพี่เพราะว่าเราว่านเถาต่อย่าพี่
เออ เอ
ไปน้ำกันเลย
อย่าจอยก็ชอบดูแลคนด้วยนะถ้ารู้จักกันนะถ้าเขาเห็นกันนี่เขาจะเข้ากันได้อยู่หรอพี่
เออ แม่นอืม
ย่าจอยก็เป็นคนนั่งฟังคนเก่งอยู่
อืม
อืมย่าพี่ก็คุยไป
ว้าวว้าวบ่ย่าพี่เอง
ย่าย่าพี่ซอยคนพูดเก่งนะ
เอาเก่ง
เออแต่ว่าย่าจอยเป็นคนที่รับฟังคนเก่งนะนั่งฟังได้ทั้งวันอ่ะ
<laughs>
<laughs> นินทาไม่ได้นินทานี่คือเล่านะประสบการณ์
พูดให้ฟังเนี่ย
พูดให้ฟังนะไม่ได้นินทาแบบในทางที่ไม่ดีเนาะ
อืม
นี่คือเล่าให้ฟัง
เจ้าบ่เอานี่มันบ่
ว่าจะเอาอยู่เดี๋ยวก่อน
มันจะเอาอยู่ว่าซั่น
เอาลอกก่อน
อ่างซะก่อน
ก็
เดี๋ยวจะบอก
ไม่ไม่ไม่หั่นแล้วก็ล้างไง
บ่
ไม่จะจะแยกกันเหรอ
บ่ อืม
เอานั่นมาเอาไอ้ถาดมา นี่เพื่อนๆโกยขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่มีไอ้ไอ้ตะไอ้อะไรนะตะแกรงนะ
มี
จะทำไมไม่เอาออกมาเนี่ย
<laughs> ตะแกรงก็มี
มีแต่บอกแต่ไม่เอาออกมาเพื่อนเอ้ยอะไรของเขาเนี่ย
เอานี่ตะแกรงตัวนี้ก็ได้
อ่าเนี่ยวันนี้มันสะเด็ดน้ำไปแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆนะ
อืม
เจ๊
ค่าฝอยอยู่ไงหมายถึงว่าอัน
เจ๊ซ้ายเนี่ย
พี่คิดพ่อมือที่พี่ดีใจแม่จอย
อืม
ความดีใจเนี่ยแบบ เห็นยังแบบว่าดีใจแห้งนะกอดกอดคนสอนเนี่ยแม่เราเราหัวแบบเราไม่เคยหัวจักเถื่อได้จอยเราเป็นคนซีเรียสนะ
อืม
เราเห็นพี่เห็นยังเสร็จแล้วเลยหัว
คือคือซีเรียสนี่คือปวดหัวกับพี่สอนพี่ไง
เออใจ
พูดเล่นพูดหัวกันเดิมเพื่อนนะ
เออ
เดี๋ยวน้องจอยก็มาจากกำลังเดินมาเพื่อนว่า ต้องล้างต้องต้องดูในนี้ต้องดูข้างในนี่นะเพื่อนนะถ้าไม่ดูมันมันไอ้นี่ มันเขาเรียกอะไรนะ
โอ้เธอไม่คิดดี
ไม่ขี้ดิน
อืม
อันนี้อันนี้ที่นั่งที่พวกเราจะกินกันจะปิ้งปิ้งย่างย่างกันกันในนี้นะจ๊ะนะ เจ๊กำลัง
หนาวป่ะจอยเนี่ยฮะ
ปอ
โอเคอยู่มันบ่
อ่าเอามาพี่
หลาย
เยอะเห็นไหมล่ะ
อืม
เยอะเพื่อนๆแต่กินหลายคนอยู่ นี่อันนี้อีก วางไว้ในนี้
วางจ้ะ
อันนี้พี่สายเขาสั่งในอินเทอร์เน็ตนะเพื่อนๆนะเหมือนของไอ้น้องอ่ะของไอ้น้องก็แบบนี้ละยาย
ยาเดียวกันใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ถ้าอเมซอนเออตัวนี้เลยจอยจากอเมซอนอืม
ใช่ อย่างนี้เลยจ้ะ โน่นนะคนตักน้องเมลี ช่วยแม่
เหมือนแต่ข้างหน้ามันมันตั้งเป็นตั้งอยู่นะ
อ๋อจ้ะ
แล้วนี่มันเป็นนอนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปหาทางเห็นไหม
หาเอาผักใส่อันนี้บอหรือว่าเพิ่นบ่กิน
เอาใส่เอาใส่เลย
Mommy.
Right.
ไง
อืม
อ่าตักมาให้แกเลยเราจะได้นี่ ลูกไนท์ร้านมา
Very nice.
เย้
Yeah.
อร่อยใหญ่เลยนะโหกินหลายจานแล้วนะพี่สาย
อืม
ผู้ใหญ่ไม่เคยก็กินใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลยผู้ใหญ่
John. Bye.
ลงไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
พี่พี่สายขับรถไปส่งจ้าเพื่อนครั้งแรกขึ้นกับพี่สายเนี่ยเพื่อนเพื่อนเอ้ย
จะมาถามจอยหายใจอิ่มบ่ว่าสัน
อืมหายใจอิ่มไหมพี่เขาบอกก็ถามหายใจหายใจอิ่มไหมก็อิ่มอยู่
หายใจสะดวกไหม
สะดวกอยู่อย่างเงี้ยจ้ะน้องเมลีก็มาน้องเมลีสวัสดีค่ะ
That
สวัสดีค่ะ
yeah.
สวัสดีค่ะจ้ะน้องพี่สายก็มาส่งจอยจ้ะ กลับบ้าน
My window see
ที่แรกย่าจะมาด้วยจ้ะนะพอดี ขึ้นกันสามคนแล้วอ่ะมันเต็ม
อืม
ก็เลย ไม่ได้ไปจ้ะ
Took me.
ฝนตกด้วยเพื่อน
Nan Olivia house.
เออบ้านโอลิเวียเฮาส์ใช่
Yeah, บ้านโอลิเวีย
บ้านโอลิเวียเฮาส์ ในที่สุดก็มาถึงทัดเพื่อนๆถึงทัดคาสเตอร์
อืม ถึงทัดแล้ว
ถึงทัดแล้วจ้ะ อ่ะ นี่โอเคอยู่เพื่อนฝนตก
แล้วบาทนี้รอดแล้วรอดแล้ว
ถึงแล้วเพื่อนๆเอ้ยถึงแล้ว อย่างปลอดภัย
เออ
ไป ลงไปไหม
รอดแล้วบาทนี้ว่าสัน
เนี่ย เนี่ยขอบคุณมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมถึงแล้วน้องมิลลี่
ไอ้นี่ขาโอ้ไม่รีง่วงนอน
เนี่ย มางง bye bye ด้วยโห bye bye ค่ะโอ้ bye bye โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า bye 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 โอ้